รัฐบาลมีความห่วงใยและเข้าใจความเดือดร้อนของเกษตรกรทุกกลุ่มจึงหามาตรการช่วยเหลืออย่างเหมาะสมล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าว 76,000 ล้านบาทเริ่มจ่ายเงินได้กลางเดือนธันวาคมนี้และเห็นชอบเงินช่วยเหลือปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทจำนวนไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทโดยนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าได้จ่ายเงินประกันรายได้ให้ชาวนาแล้ว2งวดรวมเป็นเงิน 13,000 ล้านบาทคงเหลืออีก31งวดที่ยังไม่ได้จ่ายโดยคาดว่าจะสามารถเริ่มจ่ายเงินได้กลางเดือนธันวาคมนี้ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับคือเกษตรกรมีรายได้ส่วนต่างเพิ่มขึ้นมีเงินไว้สำหรับใช้จ่ายภายในครัวเรือนกระตุ้นการใช้จ่ายระดับเศรษฐกิจฐานรากเพิ่มการหมุนเวียนของเงินในระบบของเศรษฐกิจประเทศ
วันนี้ที่ประชุมก็อนุมัติวงเงินให้แล้ว เพราะนั้นขั้นตอนกระบวนการต่อไปก็คือว่า ธกส.ก็คงจะต้องไปประชุม เพื่อดำเนินการพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมติคณะรัฐมนตรี แล้วก็จะได้จ่ายเงินส่วนต่างงวดที่3เป็นต้นไป ที่ยังค้างอยู่ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่ง ผมก็คะเนนะครับว่า ไม่น่าจะเกิน กลางเดือนธันวา ก็น่าจะสามารถดำเนินการที่จะจ่ายเงินส่วนต่างได้ หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้น
นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 3 วงเงินรวม 10,065 ล้านบาทโดยนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นการประกันรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและเกษตรกรที่แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 จำนวน 1,880,458 รายโดยกำหนดเงินประกันรายได้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 57 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 23 บาทต่อกิโลกรัม แบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวน60% และคนกรีด40% ของรายได้ทั้งหมด
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยาง ในกรณีที่ราคายางตกต่ำในช่วงโควิด เป้าหมายก็คือประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับที่ขึ้นทะเบียน และเกษตรกรที่แจ้งข้อมูล พื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 พื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ 19.16 ล้านไร่ หลักเกณฑ์เป็นสวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไปที่กรีดแล้ว
สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยางในกรณีที่ราคายางตกต่ำในช่วงวิกฤตการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อเพิ่มรายได้เกษตรกรชาวสวนยางให้ได้ใช้เงินส่วนต่างของรายได้ที่ควรได้รับทำให้ชาวสวนยางมีรายได้สม่ำเสมออย่างทั่วถึงนับเป็นมาตรการทางอ้อมที่นำมาใช้แทนการแทรกแซงราคายางเพื่อลดการบิดเบือนกลไกของตลาดในอนาคตกฤษ รวิวรรณรายงาน